มันจังใด
มันจังใดพี่จ๋าถามดู
สิเอาจังใด
อันว่าผัวตายกรณีผัวตายนี่เว้าสู่ข่อยฟังดูข่อยเว้ามาข่อยยังสูนอยู่นี่แหม
Over 2 kilometer rechts aanhouden richting
ได้ยินจังซี่ล่ะบ่ไหวเด้
เขาฮักเขาไงเชื่อใจเขาไง
E314.
เออ
นะดูข่าวอยู่แบบเปิดหูเปิดตาเขาก็เปิดให้เห็นอยู่เป็นอย่างจังพาดใหม่ๆมากๆเนี่ยเอา
โอ้ยเนาะอังสี่มกนี่บ่หรือว่าจังใดใส่มกหรือว่าใส่แผน
หรือว่าไหนมาเตรียมเสื้อและซ่าดู YouTube อยู่เพจโดยไม่พินิจพิจารณากันเลยบอก เคสของยายจ๋าเนี่ยมีแต่10 ปีที่แล้วโอเคยังไม่มีโซเชียลขนาดนี้เนาะอันนั้นน่ะก็เตือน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 กันอยู่เจ้าไปมุดอยู่รูได้
แม่นแม่นแม่นอันนี้ฟ้าวบอกกันเด้อทุกคน
Over 1 kilometer rechts aanhouden richting E314.
ฝรั่งฮักอยู่กับจริงผัวเฮามันฮักเฮาอยู่ตอนเป็นนะคะ ตอนตายแล้วเฮาบ่รู้จักเขาเด้อพี่น้อง
เนี่ย ไอ้ประเภทมอบอำนาจไม่เป็นไรเขารักเราก็ทำให้เราทุกอย่างไอ้ประเภทมอบอำนาจเซ็นให้เขาน่ะพินิจพิจารณาเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายจัดการให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกเพื่อวันข้างหน้าสิได้ปลอดภัย
แม่นแม่น
บ่แม่นคาราคาสัง
อืม
ว่าเขาดูแลให้ดูแลให้ใบมอบอำนาจตอนนี้เขาอาจสิเฮ็ดให้เราดีๆพอวันข้างหน้าพลิกควบฉันมีสิทธิ์ทดแทนใช้แทนทำแทนเอาเงินแทนได้ทางนั้นเตือนกันอยู่เนี่ยนะ
Rechts aanhouden richting E314.
อย่าว่าขายงูเด้อันเวลาเฮาเจออีหยังอย่าว่าขายงูอย่าอุบอิบนะคะ
Ga verder op de huidige autosnelweg.
ฟังเปิดใจเด้โลกปัจจุบันแล้วไอ้ที่ผ่านมาเมื่อก่อนเอามาเล่าเป็นประสบการณ์เนี่ยอันนั้นโอเคมันผ่านมาแล้วมันแก้ไม่ได้แต่มาเจอเคสใหม่ๆมากๆ
โอ้ย
ไอ้ที่มันออกมาซัดๆแล้วก็ข่าวแล้วก็ชมคนนั้นชมคนนี้มาทั่วโลกนี่ด้านมาพาดเนี่ย เฮ็ดจังใด
สติเด้อพี่น้องสติ
อันนี้ว่าแท้โมโหแทน
โอ้ย
อันสูนแทน
ข่อยบ่แม่นแค่โมโห เงิน20,000เหียไปด้วยพริบตาโอ้ยข่อยเสียดาย
เอาอีหลีโมโหแทนสูนแทนเสียเงินอินเทอร์เน็ตตั้งโดนเฮ็ด YouTube ตั้งโดนอันดูเพจตั้งโดนอันเจ้าคือเอาไปไซเด้ ทำไมมาหลุดสติ
อืม
เสียใจหลายผัวตายผัวตายแล้วแต่ เฮายังบ่ตายเฮาต้องตั้งสติไว้หลายๆเด้อทุกคนฝากแด่นะ
Blijf op de E314.
โอ้ยเนาะ
อย่าห่วงแต่เสียใจแล้วว่าโอ้ยญาฮักพี่น้องฮักพี่สาวฮักให้เขาจัดการให้ไอ้ประเภทฝรั่งเดินมาบอกว่า เดี๋ยวฉันจัดการนู่นนี่นั่นอ่ะเธออยู่ซื่อๆเธอนั่งห้องให้อยู่เด้อ
<laughs>
เฮ้ยมันเขาก็ฮอบไปเบิดนะสุดท้ายนะ อย่าสุดได้เสีย นะอ่ะเว้ากันตรงๆญาติโกโหติกาแท้ๆทางเมืองไทยก็ยังเกิดขึ้นได้ด้วยเลือดของเฮาและอันฝรั่ง เขาบ่เคยคุกคีเขาบ่มีความผูกพัน
อืม อืม
นะเขาอยู่กับเขามาเนี่ยตัวเองนะวัดที่แต่ละคนอยู่กับเขามาจากปีผัวมาตายมัดๆอันปล่อยให้เขายกไปซื้อๆนี่โอ้ยว่าแล้วก็เจ้าของกระโดนมาแล้วเด้อ
ว่าแล้วก็ศูนย์
ว่าแล้วก็ศูนย์
เงืดไหลอื้อ
เอ้ย
ไปต่ออีก
นอน เดี๋ยว
เยอะอีกว่า
นอนอยู่อันเงินปูเด็กก็มันเงินปูบ่เป็นเงินเฮาเนาะถ้าเงินผัวนี่บ่ให้ผู้ใดแตะเลย
นั่นแหละ อันเว้าถึงเจ้าของปุ๊บนี่ลูกปุ๊บตูดเลย
ถูกบ่ อุ้ย หงุดหงิดอันเงินปูนะอันเงินสดในห้องนะปูตายก็บ่ไปจับบายๆอันเนี้ยโอเคมันเพราะว่าเนาะอย่างก็บ่เสียใจ
เอาบ่รู้จักอีหลีอันนี้แล้วก็เตรียมพร้อม
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันบ่แม่นของผัวเฮาถึงสิทธิ์จะแบ่งครึ่งอันนั้นแล้วไปเพียงแค่ว่าเฮาอยู่บ้านเฝ้าเฮายังนึกเสียดายหลายๆคนยังบอกว่ามึงโง่แท้เนาะไอ้จ๋าเอ้ยมึงคือบ่คนก่อนเขา
อันนั้นรู้ทั้งรู้แหม
นะ
รู้ทั้งรู้ว่านอนเฮ็ดกูรู้เออ
แล้วคือบ่เตือน ไอ้มุ้ยคือบ่เตือนพี่
เอาไผสิรู้จักว่าเงินนอนกูรู้อยู่ในหั่นเนาะ
นี่ละเก่งเก่งรอบบ้านแต่ว่า
ให้เก่งให้เก่งให้สุดนะคะทุกคนอย่าเก่งแค่ริมฝีปากนะตัวนี้น่ะ
เอาของเจ้าของนะป้องกันของผัวเฮาน่ะอย่าให้พลาดอันนั้นน่ะมองอยู่ทุกซอกทุกมุมแต่อันของที่ว่าปูรอบข้างก็พลาดคือกันเด้อพี่น้อง
เว้าแล้วก็หัวขวนกันเสยละหวานนี่เด้อ
ว่าแล้วก็ไปว่าแล้วก็สูญแทน เอ้าพลาดแล้วเฮ็ดจังไดแต่ว่าตอนนี้พูดถึงระบบตอนนี้เราจะแก้ได้ไหมมุ้ยเพราะอาการหมาดๆหาคนช่วยหาคนเคลียร์ด่วน
สุดยอดสุดยอด อาการมา โอ้ยหาคนซอยหาคนเคลียร์เว้าก็เว้าเด้อเงินถ้ามันได้ออกจากเฮียนแล้วโดยที่เราบ่ได้ถ่ายรูปไว้บ่มีข้อมูลหยังติดไว้นั่นทุกคน
มันยากอย่างนี้
แม่นทองแม่นหยองก็ตามจะบ่เคยถ่ายรูปถิ่มไว้
มันบ่แม่นเงินในบัญชีบ่
หมดบ่แม่นเงินในบัญชีมันบ่มีรหัสผ่านมันบ่มีโค้ดบอก
เอ้า ว่าไปอีกหน่อยอันเงินพอปูที่เขาหอบออกไปแล้วก็แบ่งคืนมาให้นี่อันถ้าเขาคิดตรงๆเนาะโอ้เขาสิแบ่งไว้บ่เขาสิลอยไว้บ่เขาสิแบ่งให้ทอกันบ่อันนี้ก็ยังมีความคิดเด้แต่สุดท้ายเขาก็ตัดบทว่าได้แค่นี้นะ
เฮายังได้อยู่อันน่ะ
ได้แค่นี้น่ะเพราะผัวเขาบ่คิดหลายเพราะมันเป็นส่วนของพ่อเพิ่น
อันนี้ได้เท่าใดก็พี่จ๋า
ได้มา 200ไงวันเนี้ยอุ้ย
อันนั้นได้200แต่ของเขาเจ้าว่าเท่าใดก็100เท่าใดก็150ยูโรว่าติที่เอาไว้ซื้อกินน่ะนะ
ว้าย โอ้ยนะมื้อนี้ค่อยได้มาเลยเด้ส่วนของปูขอมาเที่ยวนี่200อยู่
นั่น
อุ้ย
เอามาแบ่งน้องพ่อแม่นติ
ไปมื้อนี้ไปเมากันมีตัง200 บาทอุ้ย
เมาหยังเมาน้ำลายเจ้าของนี่ล่ะเบิ่งส้มนี่ล่ะทุกคนโอ้ยคักบ่เนาะจังใดก็ตามนะคะประสบการณ์ของเฮานั่นบ่แม่นว่าไปฟังแต่ของเพิ่นว่าเป็นมาเป็นประสบการณ์นะคะอีหยังมันสิเกิดขึ้นเฮาบ่รู้ภายภาคหน้าแต่ว่าให้เฮาเตรียมตัวไว้สม่ำเสมอเป็นเมียฝรั่งอย่าจักง่าวเด้อค่ะทุกคนค่ะจักง่าวเข้าไปแล้วบ่ฮู้จักอิหยังทั้งสิ้นน่ะระวังเด้อรักเขารักเขาเหลือแต่เก๋าอีหลีได้บาดกับเฮียนน่ะนะ
แม่น นะฮะ แม่น นะแล้วปัจจุบันด้วยเสียเงินค่าอินเทอร์เน็ตด้วยดูโซเชียลด้วยเรียนรู้ด้วยพัฒนาเจ้าของน้ำนะคะในครูของเจ้าของนะคะบ่ได้ยากต้องการเอาของผู้ใดมากมายทั้งหมด
เออ แม่น
แค่สิทธิส่วนของเราอย่างน้อยก็เริ่มต้นไม่ให้เราลำบาก นะในพื้นฐาน แค่นั้นป้องกันขั้นต้นแค่นั้น ถามว่าอุบอิบสิลูกของเขานะของฝรั่งไม่ได้ง่าย หนึ่งเขามีลูกสองเขามีนู่นนี่นั่นตามธรรมชาติสิทธิรักษาแค่สิทธิของตัวเอง
โอ้ย
แค่นั้นนะรักตัวเองคำบอกให้เห็นแก่ตัวมันต้องเห็นแก่ตัวสำหรับฝรั่งอ่ะเขาตายหนีถือว่ามีความรักที่เหลือเป็นบุญของเราที่เขาตายหนีเรานะดีกว่าไม่ทิ้งกลางทางเนาะแต่ทีเนี้ยเราพลาดเองในสิ่งที่เขาทิ้งไว้แล้วเราเคลียร์ไม่ทัน
แม่น
แล้วความเชื่อใจของเขาดันไปไว้ใจลูกเขาญาติเขาพี่น้องเขาไว้ บอกเลยมีแต่จบกับจบ
เงินบ่มีตาประทับว่าหน้าเจ้าหรือหน้าไผนะคะ ทุกคนค่ะ
บ่เหลือ
ค่ะเขาบอกว่าถ้าเขามืดแล้วนะคะ เหลือหยังล่ะ เหลือแต่หอยกระรอยยิ้ม
นะนี่พินิจพิจารณาเป็นตัวอย่าง ก็สาธุก็ขอให้พลิกแพลงให้ไวเรามาติดตามกันนะคะเคสนี้ก็มารอติดตามกันเนาะ
แม่นแม่น
ยังบ่พูดได้เต็มที่แต่โมโหซื่อๆขนาดบ่ได้เต็มที่นี่มัน
อันมันบ่แม่นเรื่องของเฮาอยู่ก็จริงแต่ว่าอันเรื่องนี้นะคะเฮาต้องแบบ
อือหือ
ส่งต่อกันเป็นเมียฝรั่งทุกคนขากำลังใจนะคะส่งต่อกันไปเรื่อยๆบ่แม่นท่านใดท่านบอกว่าอุ้ยก็สร้างดอกเรื่องของเพิ่นเรื่องของเพิ่นอยู่ก็จริงนะคะ
ตื่น มันสิเป็นบทเรียนของเฮาในข้างหน้า
แม่นตัวนี้
เฮาบ่ฮู้หรอกยายพึ่ง
ย้ำคิดนะคะย้ำคิด
นะ
อย่าคิดแค่ว่าของเพิ่นของเพิ่นบาดนี้มือใดมาเจอกับเจ้าของแล้วนั่นสะดุ้งทั้งนางนะสิบอกให้ถ้าบ่เตรียมพร้อมรู้เรื่องรู้ราวบ้างเออ
เพิ่มเติม สติ เงินทองไม่เข้าใครออกใครอยู่ในกระเป๋าเราเมื่อไหร่ตั้งคอยยิ้มหวาน
เออ
ไปนับเงินกระเป๋าผัวอยู่บ่ได้
ตอนนี้ก็ยิ้มเสยะไว้ซะก่อน
อันนี้ยิ้มแล้วได้มา200
เสยะไว้ซะก่อน
<laughs> นะ
หลังจากนี้ค่อยว่ากันใหม่เอาไปพี่จ้าเฮา
สู้ๆกันเด้อเป็นกำลังใจเนาะก็เสียใจน้ำเนาะ
แม่นเสียใจนำนะตรงนี้
แล้วก็ยิ่งเสียใจเลยนะ ก็ขอให้มันพลิกแพลงได้เพราะมันเพิ่งจะเกิดเนาะเอาไว้ตามกันนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวให้น้องมุ้ยมาติดตามเคสนี้นะเดี๋ยวมาต่อกันอันนี้มันพอก็ได้ยินโมโห
เขย่าไปก่อนมื้อนี้ขออย่างเดียวพากันไปหากินตำบักหุ่งก่อนทุกคน
ไปหาแซ่บ
หิวเออไปละทุกคนค่ะบ๊ายบาย
ไป